สวัสดีตอนเช้าค่ะ เพื่อนๆ おはようございます Hello my friend สวัสดีตอนเช้านะคะทุกท่าน สโหนสาวไทยในญี่ปุ่นค่ะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาเลาะดูบริเวณบ้านนะคะ สวนหน้าบ้านค่ะเพื่อนๆ ก็มีหลายมุมที่ถ่ายคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ สโหนก็แต่งงานกับชาวคนญี่ปุ่น แต่งงานจดทะเบียนสมรสได้ ยี่สิบสี่ ปีแล้วค่ะเพื่อนๆ มาอยู่ประเทศญี่ปุ่น มีลูกด้วยกันสามคนนะคะ ผู้หญิง ผู้ชาย ผู้หญิง ลูกก็เป็นหนุ่มเป็นสาวกันหมดแล้วค่ะ สโหนก็ใช้ชีวิตในประเทศญี่ปุ่นเป็นแม่บ้านทำกับข้าว ทำงานบ้าน แล้วก็ทำสิ่งที่ตัวเองชอบก็ตอนนี้ก็เป็น YouTube นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้สโหนด้วยนะคะ 皆さん、チャンネル登録よろしくお願いします。よろしくお願いします。 Sano です。ノー読んでください。国際結婚にじゅうよねんになりました。子供さんにんいます。女、男、女。もう大きくなりました。 <laughs> 今日どうやって生活してるのか、日本いろいろ動画撮って皆さんに見てもらいたいので、よろしくお願いします。Kanagawa 県に住んでます。สโนก็อาศัยอยู่ในจังหวัด Kanagawa นะคะเพื่อนๆ ก็ติดกับโตเกียวนะคะ วันนี้ก็มาขอแนะนำตัวเองนะคะ อ่าเพื่อนใหม่เพื่อนเก่า แล้วก็เพื่อนที่ยังไม่รู้จักสโนก็ อ่าฝากเป็นกำลังใจแล้วก็กดติดตามช่อง YouTube ให้ด้วยนะคะ สโนก็มีเรื่องราว ใช้ชีวิตยังไงอยู่ในประเทศญี่ปุ่น ก็ทำออกมา <laughs> ให้เพื่อนๆได้รับชมเรื่อยๆนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบ ก็ยังถ่ายทำไม่เก่งนะคะเพื่อนๆ อ่าลูกๆบางทีอาจจะเห็นในคลิปวิดีโอ แล้วก็สามีอาจจะเห็นเป็นบางครั้ง เพราะว่า เขาอายกันเขาไม่กล้าเข้ากล้อง <laughs> แล้วก็แม่ย่า ชวนแม่ย่าเข้ากล้องแล้วแม่ย่าบอกว่าแม่ย่าอายแม่ย่าไม่กล้าอ่าถ่ายทำด้วยนะคะ ก็อยากเอาแม่ย่าลงคลิปวิดีโอด้วย แต่แม่ย่าบอกว่าเขิน <laughs> มีแต่คนเขิน สโนก็ทำเองพูดเอง ถ่ายทำเองนะคะ ก็ฝากด้วยนะคะเพื่อนๆทุกๆท่าน ขอกำลังใจ คนละดวงนะคะ ช่วย กดติดตาม แล้วก็รับชมได้นะคะ อาจจะ อ ชอบถูกใจเพื่อนๆนะคะ เพราะว่าสโนก็ยัง ถ่ายทำอะไรยังไม่เก่งนะคะ ก็หัดเรียนไปเรื่อยๆ <laughs> แล้วก็พูดก็ยังไม่ ยังไม่คล่องนะคะเพื่อนๆค่ะ ภาษาอีสานสโนก็ พูดภาษาอีสานเนาะแต่วันนี้ขอพูดภาษากลางนะคะเผื่อเพื่อนๆคนไหน คนไทยอาจจะ ฟังไม่ค่อยเข้าใจภาษาอีสานก็ได้นะคะสโนก็ขอแนะนำตัวเป็นภาษากลางเนาะสโนก็ เกิดสองจังหวัด จังหวัดปราจีนบุรี แล้วก็จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ก็เกิดสองจังหวัด <laughs> ก็ ภาษาอีสาน เนาะจะเนอๆยังไงไม่รู้ แต่ถ้าหากเพื่อนๆอยากฟังภาษาอีสานสโนก็จะพูดให้ฟัง <laughs> หรือภาษากลางนะคะ ภาษาญี่ปุ่นก็พูดเป็น เป็นบางคำนะคะ เพราะว่าเพื่อนญี่ปุ่นเขาก็กดติดตามแล้วก็เข้ามารับชมด้วยเนาะ ก็อยากให้ เพื่อนๆในออนไลน์โลกออนไลน์รู้จัก <laughs> อยากมีชื่อเสียง ก็ ยังไม่ไม่ดังเท่าไหร่นะคะ ช่องของสโนสาวไทยในเจแปน อาจเพื่อนๆจะไม่รู้จักเลยนะคะ เพราะว่า ยังเป็นมือใหม่ <laughs> ไม่ไม่ไม่มีใครรู้จักก็อาจจะเยอะ เนาะ ก็อยากจะทำ เพราะว่าแก้เหงา ได้ไกล แบบเอาความสวยความงามของ ประเทศญี่ปุ่นมา แนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จัก ไปนะคะ ก็ฝากด้วยนะคะ <laughs> よろしくお願いします。日本とっても大好きです。日本にじゅうよねんかん住んでてとっても幸せです。今好きなこと動画ビデオ撮って、まあ自分見るももったいないくらいで、タイの友達、タイの友達、タイのいる皆さんに見てもらいたいで、チャンネル作りました。日本はいいところがいっぱいあって、そのも友達に紹介したい。日本はすごいいいところ。 <laughs> 幸せの国。もうまだまだ皆さんが知らない場所、あと、そのどうやって日本に住んで生活してるのか、ね、皆さんに見てもらいたいです。応援してください。 <laughs> 登録、チャンネル登録よろしくお願いします。子供たちさんにんいて、たまに動画出るのが恥ずかしい。 <laughs> 主人はたまに出て、主人も恥ずかしい。言葉も少なくて、でもおばあちゃんも恥ずかしい。義理のお母さん一緒に住んでて、お母さんも恥ずかしい。みんな恥ずかしい。私だけ、あー、撮りたい。 <laughs> まあ、これからもよろしくお願いします。頑張って動画きれいに、もっともっと日本語皆さんに話してわかるよう、まあ、頑張ります。 <laughs> よろしくお願いします。Sanoです。ノーって呼んでください。今日、また動画撮って皆さんに聞いて <laughs> さよなら、また次の景色で、また海が水族館行きたいので、また動画載せます。皆さん見てください。よろしくお願いします。ขอบคุณมากค่ะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ。